บ่ได้ไปยัง ยี่เราคนปลอมเนาะ เราบ่คนแท้คือข่อยไง
มาครับพี่น้องครับกินข้าวครับ นี่ครับ
กินแต่ข้าวด้วยครับผมกินกับ
อยู่กันแบบอ่าลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ทางหนึ่งปลูก ผูกอูนอนแล้วพุ่นสิรับแล้วทางพุ่น ครับ
ยังอยู่อยู่บ่
ฝั่งนี้ก็ กำลังจูจีกันอยู่
เขามีครูไง
คนมีคู่
แยกวง
คนบ่มีคู่บ่รู้ดอก ทางนี้ได้ยังกินครับเนี่ย หมกปลาครับ หมกปลา
หมกป่ารวมมิตร
หมกปลารวมมิตรบ่โอ
ถามเมียดี้ๆเนี่ย
ถามมาจังได
ที่รักแต่อะไรกินกู
<laughs> โอ้ยเนาะเสียบบ่เนาะเข้ามื้อนี้
มันสิหวานเกินไปหั่นนะ
เออมันสิหวานเกินไปนะ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง กินกันซ้ำนี่ล่ะ
เราจะเอาใส่หยัง
ทางพุ่นกินบ่ได้ทางพุ่นน่ะ
แค่นี้ก็ได้
กินข้าว ข้าวน้ำอย่างเดียว โอ้ย นี่ครับ เอ้า
สี่คน อายมาสี่คน
นี่ครับ กินข้าวกินข้าวเจ้านะวันนี้
ข้าเจ้า
วันนี้เรากินข้าวเจ้านะ
เราเป็นคนไทย
อืม
อุ้ย
กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
เราบ่อยู่ เราบ่อยู่โลก
โทรศัพท์
ฝั่งนู้นก็อิ่มแล้วนะครับ ไปแล้วยกแรกพี่น้อง
ยกสองยกสาม
นี่ยกสองกำลังขึ้น ยกสอง
ยกสองมิแต่ยกแก้ว
มันจะยกแก้วอ่ะโอ้ย
ทางคน
ทางพุ่นบ่ได้
บ่
บ่แม่นเลียปากแลบๆหรือว่าสมก็เราสมอีกเยอะน่ะใหญ่ถึงที่กูเด้อฉันว่า <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ โฮมตุ่มกันอยู่นี่ละ เอา
ตุ่มเนาะ บ่แม่น
ได้
บ่แม่นจุดจีหรอกทางนั้นเถียงกันก็คักแหละ
หมก หมกปลาแล้วก็ต้มจืดแล้วก็
โทรศัพท์ไม่ได้กินหมกป่า
ตำบักหุ่งครับ
เขาให้มันเบิดเด้อ
นี่ละหันซีพอดี
หารสี่ครับ
ลงโต
อยู่เถียงนาหน่อยครับเถียงนาหน่อยคือเก่า นี่ครับ ข้างนอกครับยามมื้อค่ำมื้อคืนครับ นี่ครับ กระต๊อบน้อยครับ กระต๊อบน้อยข้างทางครับศาลาครับศาลาคนเศร้า บ้านกินนำกันได้อพี่น้อง